สวัสดีชาวคาบาว Infinite Combo ทุกคนครับผม วันนี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ากิจกรรมที่เข้ามาใหม่ทั้ง2กิจเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวของ drop ไข่แล้วก็จะเป็นตัวของเบิ้ลของในดันเนี่ยนะครับ จะส่งผลต่อดันนิกยังไงบ้างนะครับ เอาตรงๆนะผมทำการ test มาตั้งแต่เมื่อวานที่เซิร์ฟเปิดใหม่ๆแล้วนะครับ เอาตรงผม test มาได้เนี่ยร่วมๆกันแล้วเนี่ยครับหลัก10กว่าชั่วโมงแล้วนะผมทุกคนค่อนข้างจะเหนื่อยพอสมควร นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าแอดเนี่ย test อย่างไรบ้าง นะครับ ก่อนอื่นครับเราจะกดดันเข้าไปนะครับ เราจะกดดันเข้าไปแล้วก็ผมจะปล่อย auto ตรงนี้นะครับทุกคน auto ตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้ซีเรียสมากมาย นะครับ หลักการก็คือขอแค่ผ่านไว้แหละนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวแปลงแบทไปด้วยแล้วกันนะ แนะนำใช้แบท3นะ มันจะได้เก็บมวลหมู่เยอะหน่อย ประมาณนี้ เดี๋ยวปล่อยตีไปเรื่อยๆนะครับ โอเค หลังจากที่เรามาอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น point สำคัญเว้ย เพราะว่าคุณอย่าลืมนะ เรามีกิจกรรม drop ไข่อยู่นะครับ ไอกิจกรรม drop ไข่เนี่ยมัน ต้องใช้คำว่ามันจำเป็นมากๆที่จะต้องเคลียร์มอน นะครับ เพราะฉะนั้นจุดหลังจากบอสตัวเนี้ยคือจุดที่สำคัญนะครับ เดี๋ยวคุณมาดูวิธีการฟาร์มของแอดก่อน แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมแม่งถึงใช้เวลาแบบ10กว่าชั่วโมง นะครับ ในการ test ดันเดียว นี่คือหลักการนะครับผม พอเรามาถึงเนี้ยผมจะปิด auto เว้ยทุกคน แล้วผมจะ โดดมาตรงนี้ เปิดแบทนะครับ แล้วปล่อยตี อันนี้คือตั้งไม่จำกัดจุดนะครับ ปล่อยตีไปเรื่อยๆอย่างนี้ แล้วปล่อยไหลครับ ปล่อยไหลครับ ตีแบบไม่จำกัดเลยนะ ไม่จำกัดพื้นที่นะครับ เห็นไหม จะได้ตัวของคาบาเวก นะครับ แล้วก็ปล่อยมันไปเรื่อยๆครับ จนมาถึงสุดปลายทางตีมัลติคอร์เสร็จกลับมาที่เดิม ทำวนอย่างนี้จนเวลาดันเนี่ยเหลือประมาณ 3-4 นาที นะครับ แล้วไปปิดดัน ตัวของแอดอะ damage มากพอที่จะปิดดันได้ในเวลาประมาณนั้นไม่เสี่ยงเกินไปนะครับ แบบเดี๋ยวล้มเดี๋ยวใบเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ย ตีว่าเผื่อๆไว้ละ มันจะไม่เสี่ยงเกินไป นะครับ ก็จะจบได้ประมาณเวลาประมาณเท่านี้นะครับ ซึ่งผมทำวนอย่างนี้ดันนี้เนี่ยนะครับมันใช้เวลาลงครึ่งชั่วโมง นะครับทุกคนมันใช้เวลาลงทั้งหมดอีกครึ่งชั่วโมงเพราะฉะนั้นผมตีไปได้เลยว่าผมลงมา10กว่ารอบเนี่ยนะครับก็ตกอยู่ที่หลัก เกือบ10ชั่วโมงอ่ะเพราะว่าถ้าคุณลง10รอบเนี่ยมันก็ปาไป5ชั่วโมงและไอ้นี่คือในกรณีที่คุณลงดันครบครึ่งชั่วโมงนะ มันก็ปาไป5ชั่วโมงละนึกออกใช่ไหมผมลงเกือบ ผมลงเยอะทุกคนแบบลงจนจำไม่ได้แล้วว่ามันลงไปเท่าไหร่แล้วนะครับเพราะว่ามันรีวันไปแล้วด้วยซ้ำ นะครับณตอนเนี้ย เพราะนั้นบอกเลยว่าโอ้โหใช้เวลามาค่อนข้างที่จะนานมากๆนะครับเพราะนั้นอันนี้คือรอบสุดท้ายที่ผมจะลงอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะครับว่าหลังจากจบรอบนี้เนี่ยจะเป็นยังไงครับสำหรับตัวของดันแพนด้านะผมมันจะคุ้มค่าที่จะลงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับทุกคนเพราะนั้น ขอลงดันให้เสร็จก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง ก็ฟาร์มเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เอาจริงๆเนี่ยนะครับถ้าว่ากันตรงๆเนี่ยวิธีการฟาร์มของแอดเนี่ยนะครับ มันจะมีบางรอบเว้ยทุกคนที่แบบว่าอาจจะแบบ เปิด auto เพลิน แล้วมันก็แบบจบดันอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นอ่ะไอ้รวมๆ10กว่ารอบเนี่ยอาจจะเหลือแค่ประมาณสัก10รอบครับที่แบบว่าลงแบบเต็มที่ได้นะจะประมาณนั้น นะครับเพราะฉะนั้นของประกอบการที่ได้นะผมนั่นก็คือตัวของไข่นะผมทั้งหมด51ถ้าเกิดว่าแอดตีว่า10รอบเนี่ยแสดงว่ารอบหนึ่งมัน drop ประมาณ5นะครับรอบหนึ่งมัน drop ประมาณ5อันนี้คือสิ่งที่ทำมาทั้งหมดนะครับส่วนถามว่า China Jewel of Nick drop ไหมคือไม่ drop ไม่ drop เลยนะผมบอกเลยว่าไม่ drop เลยไม่แต่ เม็ดเดียว นะเพราะฉะนั้นเนี่ยดันนี้เนี่ยสำหรับแพนด้าผมมองว่า มันไม่คุ้มลงนะ มันไม่คุ้มลงอันนี้คือเท่าที่มองนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัวของแพนด้าจริงๆด้วยกิจกรรมด้วยอะไรแล้วมันเลยน่า test มากๆนะเพราะนั้นก็เลยมาทำคลิปให้ดูเนาะเพราะว่ามันใช้เวลาในการ test นานนะครับใครที่แบบว่าตามเพจอยู่เมื่อวานคุณน่าจะได้เห็นแล้วเพราะว่าแอดลงประกาศไปว่าคือแพนด้ามันใช้เวลา test นานจริงๆนะครับ มันถึงจะได้ข้อมูลออกมาตรงพอสมควรนะเพราะฉะนั้นอันนี้คือน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับในการ test เพราะว่าใช้เวลา test นานเกือบ10ชั่วโมงเนี่ยขั้นต่ำที่สุดที่ test เข้าไปเนี่ยยังไงก็5ชั่วโมงบวกๆแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นน่าจะเห็นผลแล้วว่าแพนด้าอย่าลงดีกว่านะครับใช้ใน G of Nick เนี่ยมันลุ้นไม่ค่อยได้ นะครับประมาณนั้น ซึ่งแน่นอนครับเดี๋ยววันนี้นะครับจะมีไลฟ์ชดเชยสำหรับ test เสร็จให้นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีดันอื่นอีกที่เราจะเป็นต้อง test กันนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราควรจะฟาร์มที่ดันไหนนั่นเองอย่าลืมติดตามช่วง MR179 X Combo ไว้ด้วยนะครับผมทุกคนใกล้จะ1,000 sub แล้ววันนี้มีเท่านี้แหละครับบ๊ายบายทุกคน